สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปให้รับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานล่าสุดจากหลายๆสื่อในอังกฤษเป็นสื่อชั้นนำนะฮะหลังจากที่แมนยูมีการยื่นข้อเสนอรอบที่สามในการคว้าตัวเมสันเมาท์ล่าสุดวันนี้ครับทางเชลซีก็มีการบอกปัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับโดยที่เชลซีเนี่ยมีความต้องการก็คือพวกเขาเนี่ยต้องการเม็ดเงินอยู่ที่ห้าสิบแปดล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีกเจ็ดล้านปอนด์ซึ่งเชลซีก็พร้อมที่จะเข้าพูดคุยกับแมนยูอีกครั้งนะครับในรูปแบบแบบไหนก็ได้แบบส่วนตัวก็ได้นะครับด้วยความที่ว่าเชลซีเนี่ยอยากให้ดีลเนี่ยมันดีต่อทุกฝ่ายนะครับก็คือนักเตะต้องการย้ายก็ให้นักเตะได้ย้ายเชลซีก็ต้องการเงินแล้วก็แมนยูก็ต้องการนักเตะก็อยากให้มันแบบคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนฝั่งของนักเตะเองก็ยืนยันชัดเจนนะฮะว่าต้องการย้ายทีมแล้วก็จะไม่มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางเชลซีออกไปอีกแน่นอนนะครับถึงแม้ว่ารอบนี้การย้ายจะไม่เกิดขึ้นแต่เขาก็พร้อมย้ายแบบฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเมสันเมาท์ก็พยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้การย้ายครั้งเนี้ยเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็รอติดตามกันในรายของอันเดรโอนาน่าครับมีรายงานออกมาจากหลายๆสื่อเหมือนกันครับอย่างเช่นโรมาโน่ก็มีการเล่นข่าวออกมาครับว่าตอนนี้แมนยูได้มีการติดต่อกับตัวแทนของอันเดรโอนาน่าเพื่อสอบถามถึงโอกาสการย้ายทีมของผู้รักษาประตูรายนี้ของอินเตอร์มิลานนะครับหลังจากที่อนาคตของเดวิด เดกาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูเนี่ยยังไม่ชัดเจนทำให้แมนยูก็มีการมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาทดแทนเอาไว้แล้วนะฮะซึ่งโอนาน่าเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งไปแล้วที่แมนยูสนใจในตอนนี้ฮะเรื่องของค่าตัวก็ไม่น่าจะแรงเกินไปครับไม่เกินห้าสิบล้านปอนด์นะฮะก็เป็นราคาที่แมนยูพอที่จะคุยแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายไหวอยู่ในระดับนั้นนะฮะก็รอติดตามกันดูนะครับว่าจะลงเอยอย่างไรเกี่ยวกับโอนาน่ากับแมนยูนะฮะตอนนี้ก็มีการเจรจาเบื้องต้นไปแล้วส่วนผู้รักษาประตูอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็คือยอตเย่เปโตรวิชนะครับผู้รักษาประตูวัยยี่สิบสามปีจากทีม New England Revolution นะครับทีมจากลีกอเมริกานั่นเองนะครับที่แมนยูเนี่ยกำลังจับตาดูหรือกำลังให้ความสนใจผู้รักษาประตูรายนี้อยู่นะครับรวมไปถึงอีกหลายทีมชั้นนำที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันผู้รักษาประตูรายนี้อายุยังน้อยนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงเหตุผลสำคัญที่แมนยูสนใจคือแมนยูเนี่ยไม่ได้มองว่าเปโตรวิชเนี่ยจะเข้ามาแล้วเป็นมือหนึ่งเลยนะฮะแมนยู สนใจเนื่องจากว่าผู้รักษาประตูรายนี้มีคุณสมบัติที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปได้หนึ่งเลยสองก็คือเบื้องต้นเนี่ยแมนยูต้องการผู้รักษาประตูที่เข้ามาแข่งขันภายในตำแหน่งด้วยกันก็คือมีมือหนึ่ง สองรายอ่ะในซีซั่นเดียวแตกต่างจากเมื่อก่อนที่แมนยูเนี่ยมีเพียงแค่เดวิด เดเคอาเพียงแค่คนเดียวแล้วก็มือสองมือสามเนี่ยไม่สามารถแย่งชิงตำแหน่งกันได้แต่หลังจากนี้แมนยูจะทำให้มันเกิดความแข่งขันกันการแข่งขันกันภายในตำแหน่งทุกตำแหน่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูยันกองหน้ากองกลางแนวรับก็ว่ากันตามแต่นะครับเรื่องของอเล็กเตลิสนะครับมีรายงานจากโอจโกแล้วก็เลคคอร์ดครับมีการรายงานกันออกมาว่าอเล็กเตลิสเนี่ยมีความต้องการที่จะกลับไป เอฟ ซี ปอร์โตอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดนะฮะซึ่งทางแมนยูก็ไม่ได้ปิดโอกาสการย้ายครับพร้อมขายให้อยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าทาง เอฟ ซี ปอร์โตเองเขาก็มีเรื่องของแบ็กซ้ายตัวหลักของพวกเขาอยู่แล้วนะฮะสองรายเพราะฉะนั้นการไปดึงอเล็กเตลิสกลับมาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนแต่ความต้องการของนักเตะก็คือต้องการย้ายกลับไปนะครับในรายของเดียโก้คอสตาผู้รักษาประตูที่แมนยูมีข่าวตอนนี้มีการระบุว่าคือปอร์โต้เนี่ยก็วางแผนว่าอยากให้คอสตาอยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับแล้วก็เรื่องของค่าสัญญาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะหกสิบสี่ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนนี้มีทีมสนใจจริงแต่ยังไม่มีการบิดหรือว่าการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับ เอฟ ซี ปอร์โต้พิจารณานะครับซึ่งแมนยูก็ติดตามผลงานผู้รักษาประตูรายนี้มาโดยตลอดแต่ลังเลนะฮะเพราะว่าเม็ดเงินนี่แหละเป็นส่วนสำคัญเลยนะฮะที่แมนยูไม่พร้อมที่จะทุ่มให้นะครับมันสูงเกินไปแล้วก็เรื่องของดีแคนไรท์นะครับเดลิเมลบอกว่าแมนยูเนี่ยก็ได้มีการเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวดีแคนไรท์ฮะโดยที่แมนยูพร้อมทุ่มเงินสดราวๆสี่สิบล้านปอนด์บวกกับแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็มีแอนโทนีอิลลอนกาให้กับทางเวสต์แฮมไว้พิจารณานะครับซึ่งมันเป็นข้อเสนอที่แน่นอนครับทางเวสต์แฮมก็ไม่น่าจะสนใจเพราะว่าเงินสดก้อนหนึ่งเนี่ยมันน้อยสี่สิบล้านปอนด์บวกกับเรื่องของนักเตะที่เวสต์แฮมก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะครับมีข่าวแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นนักเตะที่เวสต์แฮมต้องการแล้วก็สองรายดังกล่าวเป็นนักเตะที่ฟอร์มมันหายไปเยอะแหละนะฮะอิลันกาอย่างนี้แม็กไวอย่างนี้ฮะฟอร์มมันหลุดไปเยอะแล้วนะครับจริงๆแล้วนักเตะที่เวสต์แฮมต้องการก็คือแม็กโทมินีครับแต่ก็สุดท้ายนี่มันก็เป็นข้อเสนอที่ยังไม่ได้รับฟังอยู่ดีของทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมต้องการเงินสดที่เยอะมากกว่านี้ครับดูง่ายครับซิตี้อาร์เซนอลยื่นไปหนักขนาดนั้นยังโดนบอกปัดเลยเวสต์แฮมปัดเรียบร้อยแล้วมาดูทางฝั่งของแมนยูครับสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็บอกกับนักเตะที่ผลงานไม่ดีอย่างเงี้ยแน่นอนปัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทางฝั่งแมนยูเนี่ยลุ้นยากมากๆเกี่ยวกับดีลของเดแคนไรท์ส่วนในรายของนิโคโล บาเรล่าครับมีข่าว gossip ออกมาจาก เอฟ ซี Inter News มีการระบุว่าก็มีโอกาสนะที่แมนยูจะมาลงเอยที่บาเรล่าเหมือนกันนักเตะรายนี้เป็นที่สนใจของแมนยูอยู่แล้วนะครับแมนยูก็กำลังวางแผนที่จะเตรียมยื่นข้อเสนอสำคัญสำคัญให้กับอินเตอร์มิลานนะฮะนิวคาสเซิลก็สนใจนะครับซึ่ง ราคาเม็ดเงินของนักเตะรายนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยตั้งกันเอาไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก ล้านปอนด์ได้ ถ้าเกิดไม่ได้ในระดับนี้ก็ไม่ต้องมาคุยกันนะฮะนิวคาสเซิลเคยยื่นไปแล้ว หกสิบ ล้าน แล้วก็แน่นอนครับว่าโดนบอกปัดมา ซึ่งแมนยูเนี่ยก็ต้องรอดูบทสรุปของเมสันเมาท์ก่อน ถ้าเกิดล้มเหลวก็อาจจะหันมาที่เบเรล่าที่ดูมีชั้นที่ดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของโคโรมูนี่ครับแมนยูก็มีลุ้นได้เหมือนกันเดลี่เมลบอกว่าโคโรมูนี่จริงๆแล้วราคาไม่ได้สูงในระดับ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์เสมอไปนะครับ คือมันสามารถลดลงมาได้นะครับ แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตก็ยอมที่จะรับฟังถ้าเกิดทีมไหนสนใจจริง เข้ามาพูดคุยแบบจริงๆเนี่ยมันก็สามารถหาจุดกึ่งกลางได้ ค่าตัวที่ลดลงมาเนี่ยเชื่อกันได้ว่าอาจจะลดลงมาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ได้เลย ถ้าเกิดแมนยูสนใจก็เดินเข้ามาคุยกันต่อรองราคาดู แล้วก็ราคาอาจจะลดลงมาประมาณนั้นอย่างที่บอกกันออกไปนะครับ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ ซึ่งอาจจะบวกกับส่วนเสริมก็ได้ พ่วงกันเข้ามา หกสิบ ล้านบวกกับ สิบ ล้าน สิบห้า ล้านก็ว่ากันไป แต่ที่ชัดเจนก็คือราคาที่แฟรงก์เฟิร์ตตั้งกันเอาไว้เนี่ยร้อยกว่าล้านเนี่ยร้อยห้าล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นราคาที่แบบตั้งกันเอาไว้เบื้องต้น แล้วก็เป็นราคาที่ตั้งไว้เพื่อให้มาแบบต่อรองแล้วกัน ตั้งสูงไว้ก่อนเพื่อให้แบบต่อรองจริงๆ ราคาจริงๆอาจจะแบบประมาณนั้นครับ ก็คือ หกสิบ ล้าน ห้าสิบหกสิบ ล้านนะฮะไม่เกินเกณฑ์ที่ Daily Mail มีการเล่นข่าวกันออกมาแล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ทางฝั่งของแมนยูที่จะเล่นด้วยหรือเปล่า แล้วก็แมนยูก็ต้องไปแย่งกับบาเยิร์นด้วยที่สนใจนะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็พร้อมปล่อยอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นมูลค่าที่เขาพอใจนะ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ